เพราะการศึกษาไม่ได้จำกัดแค่เพียงในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว เราให้คุณได้มากกว่า ที่นี่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เรามุ่งเน้นสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาด้วยพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทั้งทางด้านวิชาการและการใช้ชีวิตของนักศึกษา ที่นี่มุ่งเน้นส่งเสริมด้านวิชาการ โดยให้นักศึกษาทุกคนได้ฝึกปฏิบัติทุกทักษะอย่างเต็มที่ด้วยห้องฝึกปฏิบัติการที่พร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย รวมไปถึงหน่วยงานสนับสนุนต่างๆ เช่น ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยงานที่ให้บริการเครื่องมือและอุปกรณ์ด้านวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย มีมาตรฐานรองรับการเรียนการสอนและการวิจัยระดับสูง ห้องปฏิบัติการ สำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องปฏิบัติการวิชาเอกการจัดการธุรกิจการบิน ห้องฝึกปฏิบัติการ งานครัวและห้องอาหาร วิชาเอกการจัดการธุรกิจบริการ ศาลจำลอง สำนักวิชานิติศาสตร์ พื้นที่สร้างสรรค์ธุรกิจและนวัตกรรม พื้นที่เรียนและให้บริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ Food Makerspace ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงยังให้ความสำคัญกับสุขภาพและการใช้ชีวิต โดยมีหน่วยงานให้บริการด้านสุขภาพกับนักศึกษาทุกคน ทั้งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โรงพยาบาลแพทย์แผนไทย จีน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ศูนย์บริการสุขภาพแบบครบวงจรแห่งภาคเหนือ และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง Wellness Center คลินิกทันตกรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและการมีสุขภาพจิตที่ดี เรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษา และช่วยเหลือนักศึกษาทั้งทางด้านการเรียน การใช้ชีวิตเพื่อให้มีความพร้อมในการศึกษา และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังมุ่งเน้นการสร้างสิ่งแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ โดยการจัดสรรพื้นที่ให้สวยงาม น่าอยู่ มีความสะดวกสบาย เพื่อรองรับชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษา มีพื้นที่สำหรับทุกกิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพให้มากกว่าในห้องเรียน เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีความพร้อม ทั้งความรู้ ความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมก้าวสู่โลกการเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ